มาเลยนี่กิกกี้2ตัวนะแม่หน้าตาคล้ายกันเลยนะเนี่ยโอเคปะซูเปอร์กระสุนถล่มดาว โอเคด้วยนะวันนี้ผมจะมาทำการเล่นบอลลอส5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะคนชีวิตเศร้าๆอยู่แล้วที่เสี่ยงเซิร์ฟอ่ะ ก็ top เซิร์ฟเนาะที่เขาก็ต้องเก่งอยู่แล้วแต่ว่าทีมเขาเนี่ยคือ full มากนะ อย่างจีโน่6ดาวม่วงซูริ6ดาวม่วงโซนิก5ดาวเหลือง โอเคฮะแค่นี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะโอเคบ้ามการดูของเลยกันนะว่าคนนี้ปั้นสุดแค่ไหนนะโอ้โห my god พลังโจมตี1ล้านโอ้โห แล้วก็เป็นชุดเดทเนาะแล้วก็เดท2อันนะแล้วก็บาเถื่อน2อันเนาะเฮ้ยลองโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยก็อาวุธ3ดาวเรียบร้อยแน่นอนอยู่แล้วเนาะ top เซิร์ฟต้องอาวุธ3ดาวอยู่แล้ว ส่วนนี้ร้านดับมังกร4ดาวเนาะโอเคไม่เป็นไรมากระบับ ซาปีโจมตีโอ้โหไม่มีป้องกันเลยนะโอ้โหไม่น่าพูดถึงเลยมาแล้ว โอเคเอาป้องกันมาตัดโอ้โหป้องกันแรกเลยเนี่ยโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าความโจมตีเขาคือเยอะมากแผ่นคมดาบ3ชิ้นแล้วก็แผ่นอลมา2ชิ้นแล้วก็แผ่นทรหด1ชิ้นเนาะโอเคถือว่าใช้ได้นะคนนี้โจมตี1ล้านเนาะเลือก3ล้านเหมือนเดิมโอเคปะ
Okay.
ทำการเล่นเลยกันนะ เดี๋ยวนะ passive level 2ด้วยเหรอ โอ้โห โอเคถือว่า เป็นสิ่งที่ดีเลยกันนะเพราะว่าผมอยากเล่น passive 2มานานแล้วเพราะว่ามีกิกกี้2อันเนาะอีกตัวนึงเนี่ยคือแล้ว damage ของโบลอสแล้วก็อีกตัวนึงแฮงทั้งทีมเนาะโอเคปะเมื่อไหร่ผมจะเจอโบลอส5ตัวบ้างเนี่ย <laughs> เฮ้ยตั้งแต่ที่ผมทำคลิปมาคือผมยังไม่เล่นโบลอส5ตัวนะโบลอสร่าง ADR บวกเนี่ย แม่ตัวอื่นเล่นหมดแล้วค่ะโอเคปะ อะไรโบลอสเปิดก่อนอยู่แล้วของ5ดาวม่วงแน่นอนมาเลยนี่กิกกี้2ตัวนะแม่หน้าตาคล้ายกันเลยเนี่ยโอเคปะซูเปอร์กระสุนถล่มดาว โอ้13ล้าน damage โอ้โห13ล้าน damage เลยเหรอ โอ้โหแรงไปไหมเพ่โอ้ ตายไปโอเคถ้ามีด้วงกับโมลอสเนี่ยถือว่าโกงนะระดับแบบว่า meta นี้เนาะ meta นี้ถือว่ามี2ตัวนี้ถือว่าโกงแล้วล่ะตัวเดียว13ล้าน ถ้ามีแถวหลังด้วยจะกี่ล้านครับทุกคนโอเคมาอีกรอบนึง ไป ต่อให้อยู่ตรงกลางเนี่ยก็ไม่ได้โจมตีไปอยู่แล้ว <laughs> ดูดิโอ้โหเก่งขนาดนี้โอเคมาซูเปอร์กระสุนถล่มดาว ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันตายเร็วเอาไปขับไปก่อนกัน โอเคเราอย่าแบบว่าเห็นกิกกี้เราได้มีบ้างอ่ะ โอเคอย่าเพิ่งตายนะ <laughs> ดูท่าน่าจะไม่รอดนะผมบอกเลย โอเคเอาไปขับไปปังปังโอเค700,000 damage นะก็ต่อยธรรมดาไป โอเคยังไม่ตายโอเคมาต่อ Angel ทะลวง ปังโอเค <laughs> ไม่เข้าเลยนั่นน่ะสะท้อนกลับไปด้วยนะแล้วก็ซูเปอร์ทอมดาว เรียบร้อย15ล้าน damage โอ้โห แรงเกินถ้าผมโดนทีนี่หายทั้งทีมันน่ะผมบอกเลยเพราะผมไม่มีโล่ปลุกบอมได้ไง โอเคงั้นวันนี้ก็มีวันนี้ด้วยกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปนะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปนอนละ
界消えて。